ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียง ระบบ Direct Drive ไม่ใช้สายพานระบบ full auto เล่นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับตัวนี้เล่นได้เลยนะครับสามารถเล่นวนได้นะครับเล่นกลับ หรือตั้งให้เล่นวน5รอบก็ได้นะครับโดยที่เราหมุนนะครับตั้งเป็น5รอบก็ได้1รอบ2รอบก็ได้นะครับเล่นจบแล้ววนไปวนมาหรือจะให้มัน repeat เล่นตลอดวนไปวนมาทั้งวันก็ได้นะครับหรือให้เล่นแล้วจบแล้วยกกลับก็ได้นะครับตัวนี้เล่นแผ่นนะตั้งได้หมดเลยนะครับแผ่นใหญ่แผ่นเล็ก ระบบ auto ทำงานทุกอย่างทำงานดีทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัว speed สามารถปรับชดเชยรอบได้ด้วยนะครับได้ทั้ง33และ45รอบตรงมากๆภายในผมทำการบำรุงรักษาให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว recap ให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในนะครับมาดูด้านนอกก่อนนะครับรุ่นนี้เสียงดีมากและก็เล่นดีมากนะครับผมวางหน้าตู้ลำโพงเนี่ย ระบบกันสะเทือนเขาแน่นอนที่สุดเพราะว่า ตัวแท่นเนี่ยนะครับมันเป็นอลูมิเนียมหล่อทั้งใบเลยนะครับหนักนะครับเนี่ยนะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับรุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผลิตปี1974นะ50ปีแล้วนะครับ นะฮะรุ่นนี้ยอดนิยมมากๆนะครับ หัวนะครับใหม่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเสียงดีเสียงสดใสแน่นอนนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับทางด้านข้างด้านอะไรนะฮะประมาณนี้นะครับถ้าใครรับสภาพได้ก็จัดนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ส่วนใหญ่มาแล้วรอยมันจะเยอะรอยที่เกิดจากตัว ถังของเขาที่เป็นอลูมิเนียมนะมันทำปฏิกิริยากับอากาศอาจจะเกิดออกไซด์แต่ตัวนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะครับบางตัวดูไม่จืดเลยนะบางตัวก็สวยจัดเมืองนอกราคาแพงมากๆเลยนะครับตัวนี้แพงนะและในเว็บบ้านเราบางเว็บก็ขายกันแพงมากนะครับตัวนี้แต่ถ้าใครสนใจตัวนี้ราคาพิเศษมีให้นะครับฝานะครับสวยใสมีร้าวเล็กๆนิดอยู่ตรงนี้นะครับนิดเดียวนะเป็นฝาแท้ฝาเดิมของเขาสามารถถอดออกได้นะครับเวลาเล่นก็ถอดออกได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นี่ครับเราก็ถอดออกมาแบบนี้นะเวลาเล่นเล่นเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้นะครับตัวนี้นะฝาก็หนักนะครับเครื่องก็ดีนะครับตัว platter ต่างๆแผ่นยานต่างๆนี่ยังใช้งานได้แจ๋วอยู่นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแผ่นยานหนาปึกแล้วก็ยังสภาพดีอยู่ เดี๋ยวเราไปแกะดูภายในกันนะครับเครื่องตัวนี้นะครับใช้ไฟ220โวลต์นะครับมาจากเยอรมันนะครับตัวนี้สามารถเสียบไฟบ้านเราได้เลยปรับไฟได้นะครับเพราะว่าเป็นไฟเดิมๆนะครับมาจากเยอรมันตรงนี้ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะถ้ามาจากญี่ปุ่นจะเป็นไฟ100ตัวนี้เป็นไฟบ้านเรานะครับผมเนี่ยสภาพต่างๆก็ดูเอาเลยนะครับมีตำหนิด้านข้างนะครับแล้วก็มีตำหนิ นี้นิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็ดูสวยงามนะครับ tone arm รุ่นนี้เนี่ย เกาะแผ่นดีมากเลยนะครับแผ่นบิดบิดงองอนี่มันเล่น ไม่หลุดเลยนะครับผมลองเอาแผ่น speed 45แผ่นงองอเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเขาเกาะแผ่นดีมากนะครับรุ่นนี้ออกแบบมาดีมากและวางหน้าตู้ลำโพงเนี่ยเบสมาเบสอะไรเนี่ยไม่มีกระเทือนเลยครับนิ่งสนิทนะครับใครอยากได้ของดีๆไปเล่นจัดได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูภายในกันก่อนนะครับภายในเนี่ยผม recap อะไรทำเรียบร้อยหมดทุกอย่างเอาไปใช้งานได้เลยรอบตรงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับและยังสามารถปรับชดเชยรอบได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในก่อนการทดสอบก่อนนะครับ นี้เราก็จะมาแกะดูภายในกันนะครับตัวแผ่นยางนะครับรอง แผ่นนะครับหนาแล้วก็นิ่มไม่แตกลายงาใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นแผ่นเดิมๆของแท้ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่ครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับนี่ครับยังนิ่มไม่แตกลายงาใดๆทั้งสิ้น ตัว platter นี่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นอลูมิเนียมหล่อหนักมากๆเลยนะครับตัวมอเตอร์ก็ขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ Direct Drive ไม่ใช้สายพานนะครับด้านล่างผมจัดการให้เรียบร้อยทั้งหมดเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับระบบมอเตอร์ผม recap ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างนะเนี่ย platter นี่หนักมากเลยครับรวมทั้งแท่นของเขานะครับแท่นของเขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมหล่อทั้งใบเลยนะครับนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ตัวนี้ยังถือว่าสวยนะครับเทียบกับอายุมาหลายๆตัวนี่สภาพดูไม่จืดเลยนะครับแต่สวยๆก็มีมาเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ก็สภาพปานกลางนะครับใครอยากได้ของดีราคาไม่แพงก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ full auto ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะครับผมเราก็จะแกะมาดูภายในด้านล่างนะครับเปิดฝาออกมาก็จะเห็นวงจร นะครับเครื่องต่างๆอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้เฟืองนี่ผมล้างจาระบีเก่าใส่จาระบีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับบำรุงรักษาให้เรียบร้อยแล้วแผงวงจรนะครับ recap ให้ใหม่ย้ำพินให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแท่นของเขานี่จะเป็นอลูมิเนียมหล่อทั้งหมดเลยนะครับตัวแท่นนี่นะเป็นแท่นแบบอลูมิเนียมหล่ออย่างดีเลยนะครับเนี่ย แท่นของเขานะเนี่ยแล้วก็หนักแล้วก็แน่นนะครับทั้งแผงเลยนะเป็นอลูมิเนียมหล่อทั้งหมดนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมได้ทำการล้างนะครับ เนี่ยฮะปริ้นแล้วก็เปลี่ยน cap ให้ทั้งหมดแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับและรุ่นนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับเวลาเสียซ่อมง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรจะทนทานมากๆนะครับตัว ปรับก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับเอามาให้ดูนะครับนี่ฮะด้านล่างนะครับ แล้วก็จุดหม้อแปลงนะครับก็เป็นไฟบ้านเรานะครับปรับได้นะครับเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ตัวยางการสะเทือนหม้อแปลงก็ยังแจ๋วอยู่นะครับยังดีอยู่ทุกอย่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูนะครับว่า เราทำแล้วอย่างดีนะครับเอาไปใช้งานไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องรอบนะครับนิ่งมากนะครับทั้ง33และ45ครับผมเดี๋ยวเราไปประกอบ เครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับทีนี้เรามาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูระบบการเล่นก่อนนะครับระบบ auto นะครับ full auto ที่เขาทำงานนะ memory repeat นะ ตั้งได้นะครับจะเอากี่รอบก็ได้นะครับหรือจะเอา repeat ตลอดนะตัวนี้ก็จะเล่นวนตลอดเลยนะครับหรือจะตั้ง2รอบ3รอบก็ได้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวกำหนดการยกแผ่นไปวางนะครับขนาดของแผ่นเดี๋ยวลองดูนะครับลองระบบ auto ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง2นะฮะ ตั้งไปที่2นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตั้งไปที่2นะครับแล้วก็ยกวางเนี่ยก็ดันทีเดียวนะปึ๊บนะเดี๋ยวเขาก็จะยกไปวางนะครับ พอเราตั้งระบบแล้วนะครับ เขาก็จะเล่นสมมุติว่าเล่นจบแผ่นนะก็ยกกลับมาแล้วก็กลับไปเล่นอีก2รอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ย อันนี้รอบแรกนะครับ สมมุติว่าจบนะ กดนะครับสมมติว่าจบนะครับกลับมานะเดี๋ยวเขาก็จะหมุนนะฮะ เห็นไหมครับเขาก็จะหมุนมาเห็นไหมครับหมุนกลับมาตำแหน่งที่0ก็เล่นอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ นี่แหละครับวิธีการเล่นนะครับง่ายๆเลยนะครับเล่นจบนะครับ จบปุ๊บนะครับ เราดันก็ได้หรือหมดแผ่นเขาก็จะยกกลับมาวาง stop เรียบร้อยนะครับเสถียรมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับเสถียรจริงๆนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวผมจะลองแผ่นเล็กให้ดูนะครับ อันนี้คือแผ่นเล็กนะครับแผ่นงอด้วยนะครับเดี๋ยวดูการเกาะแผ่นของเขานะครับสุดยอด เราต้องปรับนะฮะมาที่7นิ้วนะครับแล้วก็ปรับตัวนี้เป็น speed 45นะครับแล้วก็ดัน play นะฮะทีเดียวเดี๋ยวเขาจะยกไปวางตรงตำแหน่งเลยครับดูนะครับเห็นไหมแผ่นงอด้วยนะแผ่นคดด้วยนะครับ เนี่ยเกาะแผ่นดีมากเลยนะครับเห็นไหมขนาดแผ่นคดแล้วนะครับเห็นไหมครับ เกาะดีมากครับ
เอนกายอิง
เสียงดีด้วยครับ
หมอนนอนก็นอนไม่หลับ ใครใจมันคอยจะจับ
โอเคนะครับทีนี้ ผมจะ stop นะแล้วก็จะเปิดแผ่นใหญ่ ทดสอบเสียงให้ฟังเพราะๆนะครับผม ทีนี้เราก็มาฟังกันจริงๆนะครับแผ่นนะครับเดี๋ยวเราทดสอบให้ฟังเสียงนะครับเสียงดีมากนะครับรุ่นนี้นะครับไม่มีปัญหาเราจะยกวางก็ได้หรือจะทำยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกวางให้ดูนะครับ
ถ้าเธอจะถามถึงฉัน ว่าใจนี้นั้น มันคิดถึงเธอไหม
เล่นเป็น manual ก็ได้นะครับหรือจะเล่นเป็น
ขอตอบมาว่าเสียใจ
auto ได้หมดนะครับทุกอย่างนะครับ
เรื่องคิดถึงใคร เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา ถ้าเธอจะถามถึงรัก ที่เคยแน่นหนัก แรงล้นด้วยเสน่หา ถามเพื่อประโยชน์อะไรนะ รู้แล้วใช่ว่ามันจะสำคัญต่อใคร จะหาว่าฉันใจจืด ใจสีดำมืด
เนี่ยรอบนิ่งนะครับรอบตรงดิกเลยนะครับ
ก็ขอตอบว่าใช่
นะ
ก็ความผิดนั้นมันเกิดจากใคร กล้าตอบตัวเองไหม ใครคือคนผิดวาจา ขาดเธอใช่ต้องขาดใจ โลกนี้ทุ่มไป ชายที่น่าบูชา อย่าเข้าใจผิดเรื่องน้ำตาที่ไหลนองหน้าเป็นเรื่องของลูกตามมัน ถ้าเธอจะถามถึงฉัน ว่าใจนี้นั้น มันคิดถึงเธอไหม ขอตอบมาว่าเสียใจ เรื่องคิดถึงใครเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา ถ้าเธอจะถามถึงรัก ที่เคยแน่นหนัก แรงล้นด้วยเสน่หา ถามเพื่อประโยชน์อะไรนะ รู้แล้วใช่ว่ามันจะสำคัญต่อใคร จะหาว่าฉันใจจืด ใจสีดำมืดก็ขอตอบว่าใช่ ก็ความผิดนั้นมันเกิดจากใคร กล้าตอบตัวเองไหม ใครคือคนผิดวาจา ขาดเธอใช่ต้องขาดใจ โลกนี้ทุ่มไป ชายที่น่าบูชา อย่าเข้าใจผิดเรื่องน้ำตาที่ไหลนองหน้าเป็นเรื่องของลูกตามมัน
ครับเราก็กด stop ได้เลยนะครับเขาก็จะยกกลับเก็บเรียบร้อยใครอยากได้ของดีๆนะครับไปเล่นราคาไม่แพงจัดได้เมืองนอกแพงมากนะครับรุ่นนี้ หมื่นปลายๆเลยนะครับเล่นกันแรงนะครับบ้านเราก็หลายพันนะครับบางเครื่องสวยๆก็เป็นหมื่นนะครับแต่เครื่องนี้ไม่ถึงนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ